มีงานเข้าอีกแล้วนะครับ นี่ ฉีกเลย ทีแรกก็เชื่อมไว้นะครับ มันมันอยู่ไม่ดีแล้ว นี่ <laughs> ฉีกเลย มันโดน มันโดนไอ้เนี่ยเหวี่ยง มันโดนใบครับ เหวี่ยง เหวี่ยงมาตีเข้าครับ มันก็เลย หลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาทำกันใหม่ครับ เอาให้แจ๋วเลยครับ นี่ครับ ไหนๆก็ทำแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ทำสีใหม่ด้วยเลย เอาให้แจ๋วเลย สวัสดีครับ ก่อนจะลุยงานฤดูกาลใหม่นะครับ เราก็ ต้องมาซ่อมเครื่องมือกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมก็จะมาเจียใบ มาเจียใบมารับใบให้คมก่อนเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการรัดก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็เอาคีมล็อกมาหนีบมาหนีบใบไว้กระจานก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันมันสายไปสายมาได้เวลาเจียนะครับ แล้วก็นำอีกคีมล็อกอีกตัวนะครับมาหนีบล็อก ไอตัวเพลาอันนี้เอาไว้ครับ คือจะทำยังไงก็ได้ครับ ให้เพลาอันนี้มันไม่หมุนนะครับ ของผมพอดีเอ้ยว่าตัวเนี้ย มันกระเดิดมาพอดีเลยครับ ก็เลยใช้ประโยชน์เลย เอาคีมล็อกบีบนี่ไว้ บีบนี่ไว้เวลา เวลาเราเจียมันก็จะไม่หมุนนะครับ เนี่ยครับ มันจะไม่หมุน เราก็เจียได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมก็เจียสองฝั่ง เดี๋ยวก็จะมา ซ่อม ไอ้นู่นไอ้นี่กันก่อนเอาไปใช้งานนะครับ หญ้าเริ่มยาวแล้ว ฝนเริ่มตกแล้วครับ แล้ววันนี้เรา มาซ่อมเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็ใช้ลอกนะครับเนี่ยครับ หิ้วเครื่องตัดหญ้าเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เจ้าสามเหลี่ยมอันนี้เป็นฟันปลารถรถพ่วงผมนะครับเนี่ยครับ เอามาลองข้างล่างไว้ก่อนนะครับ เพื่อกันไม่ให้เขาหล่นมาใส่เรานะครับ ส่วนปัญหาของเราก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ ปกติโครงสร้างเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ โครงโครงเครื่องเนี่ย เนี่ยนะครับ จะอยู่แบบนี้ครับ เขาจะอยู่ด้านล่างครับ ตอนใหม่ๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ปัญหาก็คือ นี่ครับ เจ้าใบตัดนี่นะครับ มันเหวี่ยงมาโดน เขาจะเหวี่ยงมาโดนนะครับ ฟืบบอกเขาจะเหวี่ยงมาโดนแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ย บูทตัวเนี้ย มันมันสึกแล้วครับมันให้ตัวได้เยอะ เนี่ยครับมันสึกมันให้ตัวได้เยอะแล้วบวกกับไอ้เจ้ากล้ามตัวเนี้ยครับมันอ้ามันอ้ามันถ่างขึ้นเยอะ ถ้าเราจะทำจริงๆเราก็ทำได้นั่นแหละครับเราก็ถอดมาเอาแก๊สลน ให้ทีๆแล้วก็ให้มันแคบลงครับแล้วก็ ทำบูทตัวเนี้ยใหม่ แต่มันยุ่งยากครับเราต้องถอดตัวนี้ออกมาหมดเลย มัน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 ยุ่งยากมันใช้เวลานานครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาง่ายๆเลยครับ เลาะเลยมันโดนตรงนี้ใช่ไหมโดนขอบใช่ไหม เวียงโดนขอบใช่ไหมเราดูแล้วเวียงโดนขอบ เลาะเลยครับเลาะออกผมก็เลาะออกเลย ง่ายๆครับเลาะออก แล้ว ทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่ครับ แต่แทนที่จะอยู่ด้านล่างก็เอาไปไว้ด้านบนนะครับพอดีกับที่อู่ผม มันมีเจ้าเศษเหล็กเหล็กเหล็กฉากเนี่ยครับเหล็กฉาก สี่มิลนิ้วครึ่งเนี่ยครับอยู่พอดีเลยเหลือจาก ทำกระบะรถพ่วงนะครับ ก็เลยเอามาใช้ได้พอดีเลยครับไม่ต้องไปซื้อไปหาดามดามข้างในนี่นะครับก็แล้วก็ดามข้างนอกต่ออีกเลยนะครับแล้วก็เอาเหล็กตัวนี้ มาดามติดไว้นะครับกันไม่ให้ กันไม่ให้ฉีกนะครับ อย่าไปดูฝีมือออกรอยเชื่อมผมมากนะครับผม ฝีมือต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับเอาไว้เป็นแนวทางเพื่อแก้ปัญหา ได้อยู่ครับเผื่อเป็นประโยชน์ได้อยู่ครับอันนี้ แล้วส่วนอันนี้นะครับเป็นเหล็กอันเก่าที่เราเลาะออกมานะครับซึ่งก็ น่าจะหนา ห้าหก มิลได้ครับพอดีเลยครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะมา มาตัดนะครับ แล้วก็ยัดใส่ไปในช่องนี้พอดีเลยครับ ดามโครงสร้างให้เขาอีกสักหน่อยนะครับจะได้ แข็งๆแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผม ขอตัวไปไปทำต่อก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ดามเสร็จแล้วนะครับมาตัดเหล็กอันเก่าของเขานี่นะครับเนี่ยครับเหล็กขนาดหกมิลนี่นะครับ เอามาดามเลยนะครับขั้นแรกกัน ยัดเข้าไปเต็มๆก่อนนะครับ แล้วก็ขวางดามขวางอีกทีนึงนะครับนี่นะครับ แจ๋วเลยนะครับนี่ ทางนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยเรียบร้อยครับเดี๋ยวต่อไปก็ มา เป่าเป่าเป่าอารมณ์เป่าทำความสะอาดแล้วก็มาพ่นสีกันครับ เอาแบบนี้นี่แหละครับ แจ่มเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องตัดหญ้าผม พอดีเห็นสี ที่เอาไว้พ่นรถพ่วงมันว่างมันเหลือๆครับเหลืออยู่ครึ่งกระป๋องน้อย ก็เลยเอามาจัดเลยครับนี่ เล่นสีน้ำเงินเลยครับ สวยอย่างกับของใหม่เลยนะครับตานี้ อ่าแจ๋วเลย